Action เดี๋ยววันนี้ก็พบกับการไต่ rank ไดมอนด์นะ โดยมีเด็กชายเฟรมนะเนี่ย210เนี่ยชื่อเป็น bot เลย แล้วก็เด็กชายสล็อต มาช่วยในการไต่ rank มาดูซิว่าจะโหดหรือไม่วันนี้เล่นไอ้ตัวเขียว โอ้โห ดูวิ่ง น่ารักที่สุดเลยดูวิ่ง โอ้ดูตูดดูตูดที่ใส่ตูดด้วยนี่คือไอ้ตัวเขียวของเรานะ ปกติผมก็เล่นในตัวเต่านะ ตอนนี้หันมาเล่นตัวแท้งแล้ว นะซื้อตัวเขียวมาเล่น นี่มากับดูมาลีตอนนี้ เฟิร์สแล้วมึงโดนแล้วไอ้ที่ผายเอาไม่มีใครไปซ้ายเลยนะ ปรากฏตัวโอ้ยเจอกับนักธนูเทพ เดี๋ยวใจเย็น อ้าวไม่เข้านะจ๊ะเฮ้ยทำไมมันเวลเร็วจังเลยว่าอยู่ด้วยกันแต่มันเวล2เร็วกว่าไอ้ตัวแท้งนะ ตัวแท้งยังเวล1อยู่เลย ที่นั่นยิง2ทีเวล2แล้ว เวลมันช้ากว่านะ10ทีได้มา10ทีจ้ะหนูมาลีจัดไปเลยหนูมาลี ต่อตามเมทให้หน่อยหนูมาลีมาแล้วมึงโดนอีกตัวนั้น มาแล้ว มากลางแล้วกลางวิกฤตแล้วกลางวิกฤตแล้วอย่ารอพี่เวล4กันนะเด็กชายเฟรมอ้าวมาสินี่แน่สับซะเลยอุ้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 ยสับซะเลยเห็นไหมกลางที่โหดไหมล่ะดูสิเนี่ยน่าจะยาแดงบุกหงานะกลางมาแล้วลิง ลิงหงอคง บัฟให้เพื่อนก่อนอุ้ยดับบัฟให้เพื่อนโหดที่สุด นี่เป็นไงล่ะ first แล้ว first แล้วดูเด็กชายเฟรมนะให้เด็กชายเฟรม ฟาร์มก่อน โหดที่สุดหงอคงแน่สับซะเลยหงอคงเจ็บไหมหงอคง หงอคง อุ้ยมา3ตัวไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยขอบอกนี่แน่ บัฟหนีสิจ๊ะที่รักจ๋า มา5ตัวมา5ตัว ยังไม่มีอันติจ้ะที่รักจ๋าใจเย็นใจเย็น ไอ้ลิงไอ้ลิงหายไปด้วยแล้ว บอสกูคนเดียวเลยเนี่ยฮะ เพื่อความไม่ประมาท เดี๋ยวพี่ แปลงร่างก่อนเดี๋ยวแปลงร่างก่อนอุ้ยมาแล้วเวล4แปลงร่างขยับคิวมาได้เลยนะขวามือล่างครับแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างแล้วนะ เอาอย่างจ้าอุ้ยแปลงร่างแล้วนะตุ้ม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 คิวเลยคิวเลยคิวเลยเด็กชายเฟรมคิวเด็กชายเฟรมคิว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 ตุ้มเดียวแตกเนี่ยตัวล่างเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเลือดน้อยเนี่ยเอาสิเอ้ยเดียวเองพี่เอ๋ย ไปไหนกันหมดเอาตายหาหมดแล้วเหรอ อีหานี่ไม่เข้าเลือดเต็มหลอดไม่เข้าเลย โหดมาก วิเด็กชายเฟรมเด็กชายเฟรมไปไหนวะซ้ายมือเด็กชายเฟรมยังอยู่ เด็กชายเฟรมวิแปลงร่างเด็กชายเฟรมเจอแปลงร่าง ระทึกเลยเมื่อกี้นี้เห็นไหมตึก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 วิห้าตัวหนีกลับบ้านหมดเลย เจอแปลงร่างเข้าไป อ่ะกลางนะไปกลางนะ เอา Slayer เปล่า นี่ Dark Slayer อยู่ข้างหน้า บัฟไปก่อน ไปถอยมาก่อนนะเว้ยเอายางเอายางบอกด้วยนะจ๊ะพร้อมหรือยัง พร้อมยังเด็กชายเฟรมอู้เด็กชายเฟรมโหดมากไป จัดไป ทุบยิง แจ๋วมากเด็กชายเฟรมโหดที่สุดอุ้ยน่ารักที่สุดเด็กชายเฟรมเราโอ้โห โหดจริงๆนี่แน่ทุบป้อมให้ดูด้วยโอ้ยโหดที่สุด เอาป้อมเลยเด็กชายเฟรมอ้าวไอ้ที่ผายไม่มีใครเอาป้อมเลยกูเหมือนอยู่คนเดียวเลยไอ้ที่ผายตัวเนี่ยมีตัวเหรอ เด็กชายเฟรมไอ้เหี้ยอะไรเด็กชายเฟรม ขำเด็กชายเฟรมไอ้มาตัวแล้วไอ้หงอคงยืนเนี่ยยืนแทงแม่งเลย อ่ะมาเด้มึงเข้ามาเด้เข้ามาเด้ เข้ามาเด้ จับแม่งก็เลยเข้ามาเด้ นี่แน่เข้ามาเด้เข้ามาเด้ยืนทุบต่อหน้าเลย Dark Slayer ไม่กลับบ้านด้วยเอาเด้ ไม่กล้าเข้าอ่ะเฮ้ยมี ulti มี ulti เอาเลยให้มันเข้ามาให้มันเข้ามาพี่มี ulti อยู่ เดี๋ยวจับแดกหมดเลย อ่ะตรงกลางมี ulti จับแดกกันนะ ไป จัดไป แดกไปเลยลุ่มเด็กชายเฟรมทุบทุบอ้าวไม่มีใครมาเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยเหี้ย ไม่มีใครมาเลยมาละไม่มีใครมากลับบ้านละ โอ้โห ความเร็วลดลงแล้ว โอ้พี่อุตส่าห์ทุบประมาณ10 วินาทีอ้าวอีหาดิตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยมึงตายไหมเนี่ยเฮ้ยมาสามมาสามเด็กชายเฟรมใจเย็นเด็กชายเฟรมไหวป่ะเด็กชายเฟรม โอ้โหโหดเว้ยเด็กชายเฟรมอ้าวสู้ก็สู้เด็กชายเฟรมเพื่อเด็กชายเฟรมที่รักของเราเออโอ้โหเด็กชายเฟรม เรียบร้อยเด็กชายเฟรมว่าแล้วเด็กชายเฟรมอีอี โทษทีนะเด็กชายเฟรม แจกเกินเราจะไปบอกแจกเกิน ชายเฟรมด่ามันดิ บอกว่าไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ เด็กเด็กบัต ชายบัตเตอร์ไฟบอกแจกเกิน โห แล้วมาเล่น แล้วถ้าเกิดตัดไปนี่ทำไงเนี่ยไปชาร์จสิชาร์จไปด้วย นี่นะครับเด็กชายเฟรมของเรานะครับโหดเลยโชว์โหดทวนลำทวนอย่างโหด โอ้ยอ้าวไปชาร์จสิครับเอ้ยนาตยาไหวเปล่านาตยานาตยา อ้าวพระเจ้า แดกซะแล้วนี่นะ จัด จัดนี่นะโอ้ยสตัน เป็นลายพีชีพไปแล้วตัวนี้ นาตยาเข้าไปไอ้นี่แล้ว นาตยา ยิงหนึ่งอ้าวหนูไปชาร์จสิเอ้ย ถ้าออกนอกเกมไม่ได้นะออกนอกเกมไอ้นี่นะ ชาร์จสิเอามีที่ชาร์จเท่าไหร่ชาร์จไปด้วยเลย โอ้แล้วทำไมหนูไม่ยอมชาร์จก่อนจะมาเล่นเนี่ยฮะ เด็กจะหมดนะอันนี้นี่นะครับเด็กชายเฟรมแบตจะหมด เด็กชายเฟรมแบตจะหมด ซ้ายมือครับซ้ายมือเดี๋ยวขู่ให้ก่อนครับซ้ายมือครับซ้ายมืออยู่ในป่าตัวหนึ่งครับซ้ายมือ ซ้ายมืออยู่ในดงหญ้าอะไรจ๊ะไอ้หนูทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะไอ้หนูทำอะไรจ๊ะไปกลับบ้านไปทำอะไรจ๊ะที่รักจ๋าฮะ ทำอะไร กลับบ้านไปเลยที่รักจ๋าเดี๋ยวเหอะ บังอาจจะตีป้อม ไปกับนาตยาดีกว่า ใจเย็น30 วินาทีนะมึงกูบอกไว้ก่อนนะพวกมึงตายนะตัวใครตัวมันนะเว้ย มาแล้วนะธนู ดึงหนู ทำอะไรหงอคงมึงทำอะไรหงอคงมึงทำอะไรหงอคงมึงทำอะไรหงอคง นะยิงกูเข้าอะไรหงอคง ดูกรอบกูซะก่อนเนี่ย10 วินาทีจ้า10 วินาทีอันติ10 วินาที อันติ10 วินาที เอาเปล่าแดกบอกด้วยตัวนี้เอาเปล่าเนี่ย แดกซะเลยดีกว่าไป เกมนี้เล่นเอาใจเด็กนะเนี่ยฮะมีแพ้แล้วเนี่ยไต่แรงด้วยนะบอกก่อนนะ โอ้ยเด็กชายเฟรมโหดที่สุดตอนนี้เป็นตัวแบกของเกมนะครับเด็กชายเฟรมโอ้ย ทุบหัวแบะไปเลยเด็กชายเฟรมของเราตอนนี้เป็นตัวแบกนะโดนเพื่อนไป Dark Slayer แล้วโดนตัวหนึ่งโดน ตีทั้งวันเลยเลย Dark Slayer เด็กชายอะไรเด็กชายสมใจเหรอ อะไรใจใจวะ Dark Slayer ตาเล่นดีๆแล้วเดี๋ยวพี่ไม่เข้าป้อมไปให้ตายแล้วต้องเล่นดีๆแล้วเดี๋ยวแพ้ ไหนไป Butterfly เหรอนี่แน่ Butterfly เหรอไฟเหรอไฟเหรอ โดนเด้โดนเด้ฮะรู้บ้างมากับใครมากับราชาโปรอุ้ยมาสินี่แน่ไฟเหรอไฟเหรอไอ้เพื่อนกลับกันแล้วเหรอ ไอ้กลับก่อนกลับก่อน อุ้ยยิงยิงยิงโดนฟอสโดนฟอสโดนฟอสมาดินี่แน่สับซะเลยสับซะเลยโดนนาตยานะนาตยาพี่โหดไหม โหดสัสๆเลยนาตยา โอ้โห นาตยาโหดที่สุด มาแล้วชัดดาวไปแล้ว จัดไป จัดไป อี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 ด้วยความน่ารักปลา Dark Slayer โดนไอ้บ้านั่นตีแต่ Dark Slayer อย่างเดียวเลยที่หายอะไรของมึงนะเนี่ยดูดิอ่ะ Dark Slayer นะมึงตีสองตัวแล้วเนี่ยทั้งเกมมึงจะตีแต่ตัวพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยเหี้ย จะไม่ทำมาหาแดกอะไรแล้วเนี่ยตีแต่ตัวพวกนี้อย่างเดียวเลย ดูนะตีแต่ Dark Slayer เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ตายไอ้ตัวนู้นเกิดไปตีตัวนู้นต่อแล้วก็ไม่ต้องคิวอะไรเลย มาแล้วเอาเปล่า โดนตะคุบซะเลยไป ไม่มีคน stun carry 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 กลับมาก่อน carry เด็กชาย carry โอ้ย ชาย carry เอาเปล่าเอาเปล่าบอกด้วย เอาเปล่าบอกด้วยโอ้ยโดนชาร์จโดน stun อีกแล้ว เอาเปล่า แดกซะเลยนะฮะ เอา ไปปุ๊บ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 โอ้ยจะป้อมเรียบร้อย เอามัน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 เด็กชายเฟรมก็โหดอยู่โอ้ยเด็กชายเฟรมดูฟันป้อมโอ้ยทวนโหดนี่เด็กชายเฟรมขึ้น diamond แล้วตอนนี้เด็กชายเฟรมของเรานัก นาตยากับ อะไรวะกับทวนโอ้ยดูฟันป้อม โอ้ยฟันดินักธนูเด็กชายเฟรม กูว่าเน็ตตัด <laughs> เด็กชายเฟรมกูเน็ตตัดแล้วเนี่ยเด็กชายเฟรม <laughs> อันนี้เด็กชายเฟรมก็เกิดเลยนะครับวันนี้โอ้โหโหดจริงๆทีมนี้ มา ให้ไปชาร์จแบตกันก่อนเด็กชายเฟรมแบตหมดส่วนราชาสล็อตต่อไว้เอ่ยแบตหมดก็ชาร์จกันได้นะครับ ไปนี่ diamond 5 ดาวโอ้โห rank ต่อไปก็ diamond 4 ดาว 3 ดาวใช่ไหม ไปสำหรับวันนี้เอาแค่นี้นะตัวเขียวของราชาโปร แล้วพบกันใหม่อี diamond 5เท่านั้นตอนนี้ support นี่เล่นแบบกวนๆนะจริงๆแล้วผมโดดออกมานอกป้อมก็ได้นี่นาตยา ปึ๊บเข้าไป เด็กชายเฟรม แม่งจะเห็นแม่งค้างอยู่เมื่อกี้นี้เด็กชายเฟรมเนี่ย ไปโอเค สำหรับวันนี้ bye bye ขอบคุณสำหรับการติดตามไปละ